ชีวิตไม่ได้แย่ ก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆ ผมขอพูดกับเพื่อนๆตรงๆเลยนะครับว่าผมตกงานและก็รู้สึกเฟลมากๆที่จบมาแล้วไม่ได้ทำงานตรงสาย แต่ผมกลับต้องแบบตื่นตี 5เพื่อไปช่วยแม่ขายไก่นะครับ ซึ่งตอนแรกๆครับผมแบบไม่รับเลย ผมตั้งคำถามกับตัวเองด้วยว่า ผมจบป.ตรีมาทำไมตัวเองต้องมาขายไก่ด้วย จนแบบผมไปเจอหนังสือเล่มนี้ครับ Your One Word หนึ่งคำที่เป็นคุณ เขาให้คำคมหนึ่งมาว่า ชีวิตไม่ได้แย่ ก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าใช่ชีวิตผมไม่ได้แย่ ผมยังคงเหมือนขายไก่ได้เทรดหุ้น เทรดคริปโต ไปสอบใบ AA สอบใบ AC License P1 P2 นะครับ ผมก็ยังคง follow ความฝันของตัวเองอยู่ ในขณะเดียวกันก็ขายไก่เพื่อนำเงินมาเลี้ยงชีพในประจำวันของตัวเองครับ แล้วก็นำเงินเนี่ยไป เรียนร้องเพลงเรียนเต้นตามที่ผมชอบได้ ผมก็รู้สึกเหมือนขอบคุณหนังสือ Your One Word หนึ่งคำที่เป็นคุณเล่มนี้ครับ ที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของผมไปเลยจริงๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนหลายคนที่กำลังรู้สึกเหมือนผมอยู่นะครับว่าชีวิตไม่ได้แย่ก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆ และผมก็หวังว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะสามารถนำบทเรียนไปใช้กับชีวิตของตัวเองได้นะครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย